อ๋อ
คนไทย
ลิซ่าแบ็คพิงค์ก็ใส่ก็คือน้องซื้อทุกอย่าง
ใช่ ถูกค่ะถูกค่ะ อิงชอบโทกาคุระเลยมีหลายอยู่เข้าได้ทุกชุดจริงๆวันนี้ก็ได้ใช่
<laughs> ชอบชอบ วันนี้ยังได้เลย เออ
แต่ everyday ไหมใส่กับยีนได้ใส่กับยีน
everyday กูว่ากูใส่ไปงานแบบเลยนะ
<laughs> อันนี้มันคือ
มึงไปบังทำไม
ที่ขาดไม่ได้จะต้องเป็นลิปบาล์ม
ของอะไรเอ่ย
วันนี้มาที่ไหนเนี่ย สวยมากตอนนี้เอาจริงๆนะเหมือนอยู่เมืองนอก
นอกสถานที่อีกแล้ว
สวยมาก
ประเทศอะไรคะ
ประเทศตอนนี้ประเทศไทยค่ะ อยู่แถวพระราม 9 นะคะ สถานที่คือ Rin at Rain Tree ค่ะ
วันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าเทปจะเงียบนะคะเพราะว่าวันนี้คุณมิงอะ
เพราะว่าคุณแม่มาค่ะ
เตรียมมาเอาข้อมูลเต็มที่
แน่นอนค่ะ เพราะว่าอยากได้หลายสิ่งมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของหน่อยนะคะ น้องอิงค่ะ
ingrid รุจิชลาดลชยสมบัติค่ะ
ทำอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้มีธุรกิจมีอะไรบ้าง
ก็ทำอสังหาริมทรัพย์ก็คือตอนนี้ที่อิงดูก็มีรินแอดเวนทรีที่นี่แล้วก็มีบ้านอิงปราณเป็นโรงแรมเล็กๆที่ปราณบุรีค่ะ
ขึ้นรูปปึบปับปึบปับตรงนี้
อยากไปอ่ะ อยากไปที่ปรานบุรีอ่ะบ้านอิงฟ้าเหรอชอบมาก
<laughs> ไปได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
น้องเองระวังนะเดี๋ยวมันขอส่วนลด
เออไม่ขออยู่แล้ว
โอ๊ยจัดให้
ขออยู่แล้ว
เออพอแล้วจัดให้เลย
ขอทุกอย่าง
แขกเราทุกคนนี่โดนมาหมดแล้วค่ะ
บ้าตอนนี้เป็นแม่ต้องประหยัด
จัดได้เลยค่ะ
อะไรได้ลดต้องประหยัด
ถูก
เข้าใจเข้าใจ
เป็น
เพราะว่าค่าโรงเรียนลู ก
ใช่เลยใช่
smart mom ค่ะ smart mom
เลยค่ะ
อันนี้เป็นที่เก่าของหนูใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงเนี้ยมันเป็นออฟฟิศทั้งหมดแล้วคือเราอ่ะมา
ออฟฟิศ
turn โซนข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นที่แบบจัดอีเวนต์ใช่คือคุณพ่ออะชอบป่ามากจะเห็นนะคะว่าต้นไม้จะแน่นมาก
อ่าฮะ สวยมาก
แน่นจริงเราน้องอิงมีส่วนในการออกแบบหรือว่าอะไรไหมคะ
เออ
จริงๆก็ช่วยดูหมดค่ะใช่เพราะว่าชอบออกแบบ
เพราะรู้สึกจะค่อนข้างแบบมีความทันสมัยนิดนึงด้วยเนาะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อ
แต่ชอบมากเลยอ่ะ มันมีความแบบโอเอซิสในกลางเมืองเนาะ
เฮ้ยสวยมาก
สวยมาก เมื่อกี้พี่แอบถ่ายรูปแท็กไปเรียบร้อย
เฮ้ย
ใช่
แล้ว
สวยมาก
ต้องขอบคุณค่ะ
อันนี้คือธรรมชาติหรือขุดเองคะ
อยากถ่ายเลยอะ
อันนี้ขุดค่ะ
อ๋อ
ใช่คือจริงๆตรงเนี้ยเป็นบ่อน้ำหมดเลยจนถึงตรงนู้น
สวยมา
เฮ้ยสวยมากอะ
ก อันนี้เราจะนั่งรถกอล์ฟไปดูโซนข้างหลังชื่อโซนอะไรนะคะน้องอิง
สถานที่
ไซฮอลค่ะ
ไซฮอค่ะ
เดี๋ยวนี้อิงว่าเทรนด์การแต่งงานเขาค่อนข้างจะเปลี่ยน
ใช่ เปลี่ยน
ชอบ outdoor
คนเขาชอบมา outdoor
เอาจริงๆ มัน more intimate มัน cozy
ใช่ใช่
มันไม่ได้ดูเป็นทางการเกิน
กว่าใน hall
ใช่ค่ะ
ไปอ่ะ พูดเหมือนเคยแต่ง
<laughs>
แกวันนี้เหมือนเรามาต่างจังหวัดมาเที่ยวกันเลยอ่ะ
ใช่ สวยสวย โซนนี้จริงๆจัดงานโอ้นี่ไงเหมือน chapel จริงๆเนาะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็น backdrop ซะส่วนใหญ่
ใครออกแบบเอ่ย interior
อันนี้คือจริงๆก็ที่บ้านช่วยๆกันดูอะ
ตอนนี้ก็แบบเดินชมสถานที่จนทั่วรินแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนก็คงอยากรู้เห็นคุณน้องอิงแต่งตัวเก๋ขนาดนี้ก็อยากรู้ว่าสไตล์ส่วนตัวของน้องอิงเป็นไง
ทุกมุม งง ไปเปิดกลุ่มอิงกันค่ะปะ
ไปเลยค่ะ
เราขึ้นมาชั้นบนกันแล้วนะคะตอนแรกตกใจนึกว่าอยู่บราวแฟชั่น
อลังมาก ไม่เราคือน้องอิงเกริ่นว่าเออวันนี้อิงไม่ค่อยได้เอาของมา
ไม่แต่ว่าไม่ตอนแรกขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยนี่มันบูติกหรือเปล่าเอ้ยเราไม่ได้อยู่ลอนดอนใช่ไหมคะเปล่านะคะนี่ Rin at Rain Tree ค่ะ
ไม่แล้วจินตนาการบ้าน น้องอิงนิดนึงว่านี่แค่แบบอิงไม่ได้เอามาอย่างขนาดนี้นะคะ
Rin at Rain Tree นิดนึง
ข้างหลังนะคะเพียบเลยค่ะ
ของเยอะค่ะ
เดี๋ยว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 ก่อนอันนี้เราต้องทำยังไงก่อนคะพิธีของเรา
เออ โอเค
เราจะไม่ลืมขายของให้นายนะคะ
อันนี้
น้องอิงลานลูกกอน้องอิงน่าจะเคยเห็นอยู่นะคะ
เอาค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะเอาของนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นโตผลไม้
ปิ่นโตอันนี้ปิ่นโตก่อน
อันนี้เป็นโต
อ๋อขอบคุณ
พี่นัทถือมาค่อนข้าง
ลูกค
ค่ะ
หนักเลยค่ะ5
โอเค
อ
ชั้น
แล้วก็อันนี้น้ำนะคะอันนี้คนละชั้นเป็น
เอาวางไว้ก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
แก้วมังกร
อันนี้คือสวยสุดในซอยอันนี้เป็นมะม่วงเป็มะม่วงกับอะไรนะ
เออแม่พอแม่จำไม่ได้ค่ะ สับปะรด
สับปะรด
ขอบคุณค่ะ
ให้หมดละค่ะให้หมดเลย
ขอบคุณค่ะ
เชียร์ค่ะอันนี้เราส้มเช้ง
เชียร์ค่ะ
เชียร์ค่ะ
เชียร์ค่ะ เราถามเรื่อง location แล้วนะคะแล้วก็ธุรกิจของบ้านน้องอิงเรายังไม่ได้ถามเรื่องแบบ personal style แล้วก็
Personal style
look ที่ชอบในแต่ละวันเช่นแบบ everyday look เพราะตอนนี้เป็นคุณแม่ด้วย
ใช่ค่ะ
คุณแม่ลูกสาวน่ารักมาก
เราเอา signature look ก่อนดีกว่า
ถ้าเป็นสไตล์ของอิงอิงจะชอบโบ
อืม
อ่ะ
ชอบแบบ
อืม
bright colors ชอบ print on print
อืม อืม
อืม
colorful อะไรเงี้ยค่ะ แบบพวก sequin คืออะไรก็ตามที่จะมีแบบ texture
อืมเลื่อมต่างๆ
อิงจะชอบเลื่อมต่างๆ
อะไรอย่างนี้
มีขนมีนู่นมีนี่
มีน่าดูไอจีน้องอิงไม่เคยเบื่อเลยเนาะ
ใช่
คือเขาสามารถเอามา match แบบลายลายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
match ได้ด้วยกันหมด
แสดงว่าเป็นคนชอบ
ใช่ใช่
detail
ใช่ค่ะใช่
เป็น
เราเริ่มจากอันนี้ก่อนมาเพราะเตะตาพี่มากตั้งแต่เดินเข้ามาเจอน้องอิงอ่ะชุดนี้
ชุดเลยค่ะชุด
ชุดอันนี้มัน
ชุดที่ใส่มาวัน
เลย
เป็น biker dress ของDIY
นี้
by พนิดาของคน
อ๋อ
โอ้
ไทย
ลิซ่าแบ็คพิงก็ใส่แบรนด์นี้
ใช่ ใช่คืออิงเห็นอิงแบบเออใช่
ไม่เขาเก่งมากนะแบรนด์เนี้ยตอนนี้เขาเหมือน
เราคือแบบ ใช่เขาเก่งมาก
pop up อยู่ที่แบบ เซ็นทรัลเวิลด์เออเห็นถ้าเราได้เราคงต้องใส่แค่เนี้ยมึง
Central World ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเอาสะโพกเข้าไปตรงนี้ไม่ได้
ใช่ ไม่แต่ว่าชอบ
อันนี้มันเป็น free size นะ
หรอ
ใช่ค่ะมัน one size only ใช่มันยืดอันนี้ก็จะ
แสดงว่ามันขยายใช่ไหม
everyday ใช่ใช่ไหม
อ่า everyday everyday
นี่ everyday เหรอจ๊ะลูก
นี่ everyday
everyday ค่
everyday ของหนูเห
แล้ว
ะ
รอจ๊ะลูก
ถ้าสมมติ everyday ก็จะเป็นแนวเนี้ยค่ะ
อันนี้คือ
นานุชกาค่ะ
นานุชกา
นานุชกา
เอ้
สวยมาก detail ดีมากค่ะ
ยแต่ว่าแบบ หนูไม่ตัดขาใช่ไหม
อันนี้ไม่ตัดขาเป็นตัวปกคืออันนี้ก็จะใส่กับแบบ
สวยค่ะสวย
please please อะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเป็นคอนเซ็ปต์ print on print
ใช่ค่ะจะชอบ print on print
นี่คือ print on print ของจริงข้างล่าง print แล้วข้างบนก็ print ด้วยแต่เป็น print print ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่า
ใช่
มึงเอวเขาเล็กมากเลยดูดิ ไม่รอบคอเลยอ่ะเนี่ย รอบคอกูไม่ได้นะ
น่าจะไซส์เล็กสุด24อันนี้น่ารัก
ก็กานี่
เอออันนี้น่ารั
อ้า
กานี่
ก
ใส่
ฟุ้งฟริ
สบายๆ
้ง
แต่ว่าก็จะมีความเยอะอยู่ตรงนี้ ใช่
ปกติใส่กับรองเท้าอะไรคะ
เออ
อิงใส่กับบูท
อ๋อ
นี่
เออน่ารักมันทำให้มันไม่แบบ girly เกินเนาะ
น่ารักน่ารัก
ใช่ใช่มันจะ
เออ
รองเท้ายี่ห้ออะไรคะ
โทกาพูล่าค่ะ
โอเค
อ๋อโทก้าเฮ้ย everyday ก็คือ print
นี่
ไซโคยา
น่ะ print
ใช่คืออิงอ่ะชอบแจ็คการ์ดอิงจะชอบผ้าแบบผ้าที่มันมีความนูนมีความอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยเป็นคอนเป็นแบบ
ใช่
signature ของเขาเนาะ
ใช่ใช่
เขาออกแต่คอลเลคชันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ก็จะมีแขนเป็นแบบ puffy
ใช่
เราก็จะใส่แบบ
ใช่อันนี้จะเป็นแบบ
loose loose นิดนึงใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อเป็นเซ
กางเกง
total look
ต
อันนี้ Rixo ก็ everyday
เออนี่น่ารัก
everyday ไหมใส่กับยีนได้ใส่กับยีน
everyday กูว่ากูใส่ไปงานแบบเลยนะ
แสดงว่าชอบ
<laughs>
sequence มาก
ใช่ใช่
อ๋อน่ารัก
น่ารักมาก
เลยมัน
ใช่
เลย
ยืดด้วยเนา
มันยื
ใช
ะ
ดอันนี้
อัน่นี้เป็นผ้าแบบ
ตอนท้องยังก็ใส่นะ
หรอน่ารัก
ใช่ อันนี้ของ vintage
โห หนักมากค่ะ
หนักมาก
นี่อาจจะต้องไปหาหมอกายภาพนะคะ
หนักม
หลังจากนี้ฝังเข็มห
ตอนหลัง
าก
น่อย
ใช่ น่าจะปวดไหล่
อันนี้ซื้อจากไทยซื้อกับรุ่นน้องชื่อร้าน Treasure ค่ะ
อ๋อ
อ๋อนึกออก
ใช่ค่ะ ชอบที่มันมีเนี่ย piping ตรงเนี้ย
ชอบ detail จริง
ชอบ
พวกนี้ไม่
ๆโอ
detail ใช่
ได้สั่ง้มาไม่ได้ลองเนาะ
สั่งมาไม่ได้ลอง
อันนี้ของคนไทยอัน
อุ๊ยชอบอันนี
อันนี้
้
นี้ของพี่ฝน
ของคนไทยค่ะ
เห็นไหมแบรนด์ไทยน้องก็ใส่
โอเค
ใช่
ก็คือน้องซื้อทุกอย่าง
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
เออซื้อทุกอย่างที่ใส่แล้วสวยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ อันนี้แบบดูแบบ
เวลาซื้อต้องไปเข้านี่เว็บอะไรคะ
คือส่วนใหญ่ยังซื้อ Farfetch แล้วก็ Net-a-Porter
อ่า
อืม
Matches
อืม
แล้วก็อะไรอีกอะ My Theresa
อืม
อะไรประมาณเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้เริ่ม
อืม
turn ไปแบบมินิแฟชั่นของเด็กแล้ว
เออใช่ป่ะ
<laughs> ใช่กลายเป็นของแม่เริ่มแบบ
budget เราส่วนหนึ่งต้องทุ่มไปที่ลูก
เออ
ถูกว่าของแม่ก็
แล้วยิ่งลูกสาวนะโอ้โห่
ใช ใช่
อันนี้มิงต้องชอบอ่ะอันเนี้ยคุณมิงต้องชอบ
อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ เราเป็นคนชอบสีชมพู
ใช่ อันนี้ Lado Bokushava
เอ้ยน่ารัก
น้องอิงคะแต่ละยี่ห้อของน้องอิง
Tokapula Lado Bokushava Lado Bokushava ใช่อันนี้จริงๆอันนี้ใส่กับ
มีลาย
Rixo ตัวนั้นก็ได้
น่ารักอ่
เออ
ใช่
ะเฮ้ยเลิศเข้านะ
ใช่มันก็
อืม
เนี่ย
จะมีความแบบก็ได้เนาะใช่ไหม
print on print เลย
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังจะใส่ print on print ต้อง
ใช่
DM มาหาน้อง อิง
เอาได้เลยว่า
print on print on print ว่าผ่านหรือเปล่า
จัดไปค่ะ
เรียบๆเขาก็มี
อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
อันนี้เสื้อสูท
ใช่ อันนี้เป็นลุคทำงาน
เฮ้ยแต่ว่าใส่ในเมืองไทยได้เพราะว่ามันไม่ร้อนนะเนี่ย
ใช่ มันเป็นแบบผ้ามันเบามาก
ผ้าเย็นแต่เป็น เออผ้าเบาจริง
ใช่ค่ะแต่ว่านี่ของออสเตรเลีย
ผ้าดีสวย
เป็นอันนี้จริงๆใส่ชิวๆ
เออ
มันมาอยู่ที่
แต่ผ้าพวกนี้ใส่เมืองไทยได้หมดเลยนะเนี่ย
ใส่ได้ค่ะ มันเป็น silk อ่ะอืม
จริงๆจริงๆเสื้อผ้าดีไซน์ออสเตรเลียมันพรินเยอะนะ
พรินเยอะใช่
ใช่พี่มินก็ชอบอันนี้อะไรคะ
ใช่
ชอบ detail ข้างหลัง
อันนี้เซอร์
เออ
The Level ตัวเนี้ย
อ๋อเซอร์ ชอบชุดนี้ค่ะ
ใช่อันนี้อยากใส่แต่ก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกันของเคส
อืม
อันนี้Paco Rabanne
อ๋อพักโกเออเออพักโก
อันนี้คือแบรนด์โปรดค่ะ
พักโกช็อปโอเค
ใช่
น่ารักมากเลยแล้วใส่คู่กันกับกระเป๋าเลิศ
ก็จะ bling สุด
เออเลิศ
เข้ากับน้องโอเค ไหนๆก็พูดถึงกระเป๋าพาโคเมื่อกี้แล้วเรามาดูกระเป๋าต่อกันค่ะ
โอเคค่ะดูกระเป๋าต่อ
ๆได้เลยค่ะ
อันนี้ก็เรื่อง
อันที่ใช้บ่อย
สี
อันนี้เป็นถัก
ๆใช่เป็นสีสี
สวยอ่ะ
เออทองอ่อนทองเข้ม
เออแล้วก็ดำ
ใช่ แล้วก็ดำใช่อันนี้
ตัดกลาง
อันนี้เข้าได้ทุกชุด
คือแบบ เข้าได้ทุกชุดจริงๆวันนี้ก็ได้
วันนี้ยังได้เลย
เออ
ใช่
ได้จริงวันนี้ได้เลยอ่ะ
ชุดเขามาทำงานอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
ไปชุดไปทำงานที่โรงงานเป็นไงคะคุณมี
แต่ก่อนใส่ชุดออกกำลังกายตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้พีพีเท่านั้น
ตอนนี้พลีใส่สบายสุดเนาะอืม
ใช่พีพีเท่านั้นสำหรับคนท้องค่ะ
เฮ้ยชอบเรื่องจริงๆอะเนี่ย
ใช่ก็เนี้ยก็จะเป็นแบบ
เออทุกอย่าง ทุกอย่าง
พี่นัทรู้สึกลายตา
ทุกอย่างคือเพชร
ใช่ใช่
เลื่อม
เพราะว่าอิงว่ามันแบบเติมความเยอะได้ดีอะ
อันนี้คือเราต้องโบ
แต่นี่ tone down แล้วเพราะว่ามีลูกเกรงใจลูกหน่อย
คนดาวแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ tone down แต่ว่าให้ลูกก็ไปลงที่ลูกแทน
ให้ลูกใช่เดี๋ยวไปลงที่ลูก
อันนี้อะไรนะ Prada
ไปลงที่ลูกแทน
อันนี้พราดา
Prada ก็จะเลือกแบบไม่ใช่ทรงธรรมดานะคะ
ค่ะ
อิงจะชอบทรงเนี้ยสามเหลี่ยม
อ๋อชอบทรงสามเหลี่ยมทรงนี้น่ารัก
อันนี้
ทรงนี้น่า
จริงๆอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แบบ
รักมาก
work มาก
อันนี้น่ารักมาก
love
ใส่ของได้เยอะอยู่นะ
แล้วเป็นบุอ่ะ
ขอแอบพี่แอบไปดูได้ไหมอันนี้ทรง
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะ
ขอโทษนะคะลูกอันนี้คือใส่ของได้ใช่ไหมได้เออลึก
เอาเลยค่ะ ใส่ได้ใส่ได้
ได
อยู่
้
ใช่
อะค่ะเรื่องอีกใบนี้อะ Alexander
อันนี้น่ารักอันนี้แหละอเล็กซานเดอร์
อันนี้ใช
Wang
แวง่
ใช่
มึงกูรู้สึกลาย ตากูรู้สึกปวด
dress up dress down ได้
พี่สังเกต
ตาแบบ
เออ
แล้ว
ขอร้อง
ใช่
dress up dress down น้องอ่ะ up ตลอดเลยพี่ว่า
เลือก
ใส่ได้
พี่ว่า ไม่มี down พี่ว่าทุกอย่างคือ
up and up
up up up และ
ไม่
up
ตอนแรกน้องบอก everyday look กูมองอยู่ว่านี่ everyday แล้วเหรอวะ
ไปดูรูปน้อง everyday รูปน้องคือแต่งตัวอย่างนี้ตลอด มาค่ะเมื่อกี้จบไปที่เสื้อผ้าเสื้อผ้าเมื่อกี้ประมาณล้าน
จริงๆอ่ะเราอ่ะเขาคุยกันเรื่องแม่และเด็กไปประมาณครึ่งชั่วโมงนี่คือเราตัดออก
ไม่จริงๆอยากได้ข้อมูลส่วนตัวเดี๋ยวเผื่อคุณเมย์เปิดช่องแม่และเด็กค่ะ Daily
เออ เขารอเป็นพิธีกรอยู่ไม่ปัจจุบันเนี้ยแฟนคลับถามถึงเราว่าเราจะออกแบบถี่แค่ไหนถ้ามีเปิดอีกช่องนึงกูว่าแบบ Tart and Tan อาจจะเดือนละครั้ง
ไตรมาสครั้งหนึ่งไตรมาสครั้งหนึ่งเดือนอะไรล่ะ มาค่ะรองเท้านิดนึงค่ะ
อิงอาจจะชอบบูทมากชอบแบบ
เออเยอะมากเลยอะบูธ อะ
western boots อะเออคือใช้แนว
เออชอบ
สีนี้ดีมากเลยอะ
แล้วก็ อันเนี้ยซื้ออเมริกา
อันนี้จะขึ้นมาถึงต้นขาละสะโพกละ
ใช่ เป็นแบบเป็น
ไม่จริงๆก็ตัวเล็ก
high boot สำหรับ
เป็น high boot
พี่ <laughs> อันนี้
อันนี้ซาร่าเลย
เออเหรอ
ใช่
โลดเฮ้ยแต่มันนิ่มนะเนี่ย
เฮ้ย
มันนิ่มแล้วมันสบายมากอิงมีคู่แบบ
เหรอ
ใกล้ๆกัน
เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรโทก้า
นี่โทกาพูล่า
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงโทก้า
ใช่อิงชอบโทกาพูล่าเลยมีหลายอยู่
ชอบพี่ก็ชอบโทก้าก็
ชอบ
ใช
ชอบ
่
เออ
อยากจะรู้ว่าหนังอย่างเงี้ยเจ็บไหมคะ
เท่
ไม่เจ็บเลยค่ะ
โอ้โอเค
ใช่หน้าตามันเหมือนจะแบบไม่สบาย
ใช่หน้าตาเหมือนไม่สบายเนาะ
แต่ว่าสบายแต่ว่าใส่ยากคู่นี้คือแบบมัน lace up อะ
มันแอบ แข็งไหมแอบแข็งนิดนึงไหม
ใช่แต่ว่ามัน
แต่น้องบอกไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยนะ
มันไม่เจ็บใช่ไหมโอเคโอ้โห
ใช่ ใช่
เฮ้ยอันนี้หนัก
อันนี้มันคือ ล็อกบูท
มึงบังทำไมมึงไปบังทำไม อันนี้กูเหมือนได้ยกเวทประมาณ10 โล
ใช่อันนี้เป็นแบบ work boots อย่างนั้นอ่ะแบบ
เสื้อตรงนี้แทน
hike ได้ด้วยแล้วก็แบบใส่ทำงานได้
อ้าว
ตอน
ด้วย
ใส่ทำงาน
ใส่หนัก ใส่ทำงานเหรอคะ
ใส่ใช่แบบใส่ทำงานแบบช่างๆอย่างนั้นอ่ะ
ไม่แต่อันเนี้ยเวลาใส่หนักไหมคะ
โอเคนะคะ
หรอเมื่อกี้แขนพี่อย่างนี้เลย
ใช่แต่พอถือแล้วหนักมากใช่เพราะว่าอันเนี้ยเวลามัน
เนี้ย
lace up ขึ้นมามัน snug อ่ะ
เอ
อ๋อเข้าใจ
เออมันเลยแบบโอเคแต่อย่าง
อ
Bottega เนี้ยหนักหน่อย
ใส่สบายไหมโบเตก
เก๋ๆเก๋
แต่ใส่สบายใส่สบาย
า
ๆหนักจริงหนักกว่าบูทคู่เมื่อกี้อีกอะ
อยู่ อันเนี้ยก็หนัก
โอ้ยอันนี้น่าจะหนักจริงเอออันนี้นี่คือแบบ
ใช่ มิวมิว
หนามาก
ใช่ค่ะดูเหมือนจะแบบบอบบางแต่จริงๆแล้วมันทนเหมือนกัน
เออ
อิงชอบพรินท์ใช่
ใช่ชอบ
อันนี้ของ
อิงชอบพรินท์
พรินท์
Chloe ใช่ไหมคะ Chloe
ใช่ค่ะใช่
อืม
ไม่รองเท้าน้องก็ไม่เรียบนะชุดน้องไม่เรียบรองเท้าน้องก็ไม่เรียบสู้กันได้ค่ะ
ก็ไม่เรียบ สู้กัน
ดีที่มีลูกสาวเพราะว่าเขาจะได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ถ้าไซส์เดียวกันก็จะได้
ใช่ คู่นี้โบเตก้าอีกค่ะ
Bottega อันเนี้ยใส่สบายมาก
อืม
สังเกตว่าทุกอย่างจะชอบปิดเนาะชอบแบบปิดโท
สบายมาก ใช่ จะชอบปิดข้างหน้า
เลย
เอาลูกสาวมาแล้ว กาย่ามาไหมลูก
เมื่อกี้เราดูเสื้อผ้ากันมาครบแล้วน้องอิงอ่ะถ่ายรูปเยอะเหมือนกันเนาะแบบว่าพี่มีเห็นนะน่ารักมากอยากจะรู้ว่าใช้แอปใช้อะไรยังไงบ้าง
อ๋อใช่ อ๋อก็ถ่ายรูปก็อันดับแรกสามีเป็นคนถ่ายให้ส่วนใหญ่แล้ว
บ่นไหมเขาบ่นไหม
เออ
แล้วแต่ทีคือถ้าสมมติว่ามันร้อนจัดแล้วก็เยอะจัดก็มีบ้าง
เราถ่ายกี่รูปถึงจะได้มารูปหนึ่ง
โอ้โหรัวค่ะ
อ๋อดีๆคือ
ถ่ายรัว
ต้องบอกให้ทำรัวๆไปแล้วเราเลือกอัน
ใช่
แล้วเราก็
นี้คือสิ่งที่ดี
ใช่
ธรรมชาติไป
ที่สุด
แล้วเราก็ทำธรรมชาติไป
อะไรอย่างนี้
เอ
อ๋อ
ถูกแล้วเราก็แบบมาเลือกรูป
อ
วิถี
ที่เราชอบที่สุดใช่ค่ะ
พวกเราเป็นไงของเราพันรูปไม่เคยได้สักรูป
ดีงาม ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ train train
<laughs> ได้อยู่เนาะ อืมอืมอืม
train จับไปเข้าคลาสเบา
เอามาแต่งต่อไหมหลังจากเขาถ่ายเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช้แอปบ้าง ใช่ใช่ใช้บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่อะพวกสีอะไรพวกเนี้ยอิงไม่ค่อยอิงจะใช้สีปกติเลยตามนั้นเออแต่แบบบางทีถ้าสมมติถ่ายมาแล้วแบบขาสั้นมากก็อาจจะมียืดบ้างอะไรเงี้ย
ๆไม่ค่อยโอเค สิ โอเค
แอปอะไรยังไงบอกได้ไหม
ไอ้นี่ไง spring spring
อยากจะไปยื่นเหมือนกัน อ๋อสปริ
ใช่ค่ะอย่างเงี้ย
ง
อ่าขอรูปหนึ่งขอสักรูปหนึ่ง
อะ ก็เลื่อนลงมา ชึบ
เฮ้ยมันเนียนแบบไม่รู้เลยเนี่ย
เอ๊ะนิดนึ ง ใช่ก็ประมาณเนี้ยนิดนึง
โอ้ยน่าจะรู้ก่อนนะที่จะได้ยืดของพี่บ้าง
พี่ยังทันค่ะตอนนี้โหลดยังทันค่ะ
<laughs> ไม่แต่ที่ยืดไม่ได้เดี๋ยวท้องมันกลายเป็นท้องยาว
ก็ส่วนใหญ่จะใช้อันเนี้ยแหละค่ะแต่ว่าใช่เพราะว่าตอนเนี้ยพี่เลี้ยงคนใหม่เนี่ยถ่ายรูปเก่งมากไม่ต้องแต่งอะไรเลยจริงคือคนเนี้ย work มากๆคือแบบเขาถ่ายแล้วแบบอิงดูสวยทุกรูปเลยอะอิงตอนนี้ไม่ต้องใช้สปริงแล้วรูป
ง่ายๆหรอ
เอ้ย
หลังๆอิงในไอจีอะพี่อันนั้นอะฝีมือพี่เลี้ยงคนใหม่หมดเลยใช่
จริงเหรอ
จะบอกว่าคุ้มนะเนี่ยคุ้มนะเนี่ย
อย่าบอก ใครเดี๋ยวโดน
all in one
อิงใช้ iPhone 12 Pro Max
ปกติต้องถามค่ะน้อง
ธรรมเนียมของรายการเรานะคะ
ธรรมเนียมของรายการเรามีธรรมเนียมเยอะนิดนึงก็คือ
โอเค ได้เลยค่ะ
เวลาไปข้างนอกพกอะไรบ้างจริงๆคือน้องอิงรู้แหละเตรียมมาแล้วเนี่ยเห็นอยู่
วางให้เลยค่ะ
เออน้องอิงพกอะไร
จริงๆอิงมีน้อย
เออ
บ้าง
มากมีแค่กระเป๋าตังค์อันเนี้ยมีกระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะแว่นอิงจะพกเยอะหน่อยเพราะว่าเผื่อมีหลายลุค
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกระเป๋านี้ทำไมมัน
มี
เฮ้ยทำไมกระเป๋าใส่
จุได้เยอะขนาด
ใช่
ได้เยอะม
นั้นน่ะ
คือกระเป๋าเล็กๆของอิงอ่ะมันจุได้เยอะ
าก เออ
นี่กระเป๋าอะไรคะน่ารักมาก
นะ อันนี้คอสค่ะ
โอ้ยน่าร
หนังนิ่ม
ใชั2
ก
มากทำไมห่นังนิ่มเนี้ย
ใช่
ขอโทษนะคะคือมีแค่2กล่อง
แต่ว่ามี
แต่ว่าข้างในแว่น
มีอัด
<laughs> ข้างในอัดไว้
ประมาณอัดกันอยู่ในนี้
แว่นเข้าไปสองอันใช่ไหม
อยู่ ใช่ อันนี้มิวมิว
อะมิวมิ
น่ารัก
อัน
ว
ทรงนี้น่ารัก
นี้ซิลีน
เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ใช่
เออกูชอบอันนี้
เอออ่ะ
อันนี้อาติโก้ใช
อาติโก้เก๋ๆ
่
เข้ากับชุด
เข้ากับชุดเนาะอืม
เข้ากับชุดเข้ากับชุดจริง
มึงเปรี้ยวมากอ่ะ เปรี้ยวมากอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะบาเลนเซียกา
อันนี้ยิ่งกว่าขอใส่ลุคนี้ด้วยค่ะ
ๆอันนี้น่ารัก
ได้
เลิศว่ะ
เอ้ยน่ารัก อันนี้ก็ได้นะมีความอวกาศอยู่
อันนี้ก็ได้อยู่
อวกาศก็เข้ากับรองเท้าคู่นั้น
นะเออ
ที่ขาดไม่ได้จะต้องเป็นลิปบาล์ม
เอ
ของอะไรเอ่ยใช้ของอะไร
อ
อันนี้อิงใช้
ใช้ของลาโรช
La Roche-Posay
ลาโรช
ลาโรช
อันนี้ต้องพกไว้ไม่ใช่
ครีมกันแดดเหรอคะ
<laughs> อยากกันเขาเรียกอะไรอะจะยุงกัดอะ
อ๋
จะ
นี่พกให้ลูก
อ
ยุงกัด
หรือพกให้ตัวเองคะ
พกให้ตัวเองแล้วของลูกก็จะมีด้วยใช่แล้วก็แบบถูๆก็จะดีขึ้น
แล้วก็สเปรย์ แล้วก็สเปรย์เลยใช่ไหมคะ
เฮ้ยลักษณะแบบว่า
เลย เฮ้ยอันนี้ดีมากอันนี้ดีมาก
เฮ้ยอันนี้ดีซื้อที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ไอ้นี่ของญี่ปุ่น
ๆของ
อ่ะ
น่ะ
ญี่ปุ่น work มาก
เฮ้ย จะได้ฝากคนอยู่ญี่ปุ่นซื้อเลย
เพราะอิงชอบโดนยุงกัดอะ
สามี
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า
ฝากที่นี่หน่อยธุรกิจใดๆ
เออ
ขอฝากริน at Rain Tree ด้วยนะคะ ถ้าสนใจอีเวนต์จัดอีเวนต์ได้ งานแต่งงานมั่นหรือว่าจริงๆ fashion โชว์ก็จัดได้ Product Launch ได้หมดเลย
สวยมากสถานที่
แล้วก็มีจัดเป็นปาร์ตี้เล็กๆ ให้แบบ
ลูกก็ได
ceremony ได้ เพราะว่าเมื่อ้กี้ที่เราเดินไปมันจะมีส่วนแบบ
ใช่ใช่
park เล็กๆ ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเอาทั้งสถานที่ถูกไหมคะเอาเป็นแบบ section section
ใช่ค่ะใช่แค่ฮอลหนึ่งอย่างนี้ได้
วันเกิดลูกอะไรอย่างงี้
เอ
วันเกิดลูกจัด
ก็มาได
อ
ที่นี่ได้เลยค่ะเพราะ
้
ว่าเพิ่งจัดไป
baby shower พี่หมิง
Baby Shower ได้เลยจัดเลยจัดเลย
โอ้ ย
อีนี่คิดได้ตลอด
อืม
งงว่ะหาธรรมเนียมอยู่ไอ้นี้ป่ะ
แล้วก็บ้านอิงปราณนะคะที่ปราณบุรีเป็นห้องพักติดทะเล
อ๋อ ธรรมเนียมสุดท้ายของรายการวันนี้ธรรมเนียมเยอะมากอันนี้เป็น
แน่นอนค่ะ
สกินแคร์จาก Skinlab นะคะที่เรามีให้แขกนะคะวันนี้
อ๋อ
มีอะไรบ้างคะ
มีอะไรบ้างคะคุณมิงคุณมิง
ซูซานคอฟแมนแน่นอนค่ะ
ซูซานคอฟแมน
อืม
body oil นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นแล้วน้องอิงผิวดีต้อง
ใช
ขอบคุณค่
่
ใช้ต้องใช้
ะ
อันนี้ผลิตภัณฑ์เขาดีมากกลิ่นก็แบบเป็นธรรมชาติ ดีแล้วเพราะคุณแม่ลูกจะได้ไม่ฉุน
อืมโอเค
มันไม่แบบมันไม่ perfume เกินไป
ดีเลยค่ะ
ขายเก่งยังไม่พอค่ะ
อืม
body oil แล้วเรามี body butter ด้วยชุ่มชื้นกันไป
อ๋อน่าใช้จังเลยโอเค
แบรนด์เดียวกันนะคะ ต้องขอบคุณ Skin Lab นะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องอิงรู้ไหมคะรายการเราชื่ออะไร
ไล
Tart and Tan ค่ะ
ทำกันบ้าน
ไม่ใช่ค่ะ ช่องเว้ย โอ๊ย รายการขอดูหน่อยนะคะ ช่อง Tart and Tan ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ
กดแชร์
แล้วเดี๋ยวกระดิ่งกระดิ่งด้วยค่ะติ๊งติ๊งโอเคค่ะ
กดกระดิ่งด้วยนะ
bye